ไหนครับ
อ่า
อ๋อล่ะ
ขอก่อนนะสวัสดีครับก่อน อ่ะ
เออนะ
สวัสดีรอบเย็นๆเรามา ชมกัน ทำคลิป ไม่ได้เกี่ยวกับเบียร์เด้อนี่ เกี่ยวกับเนื้อ เนื้อ
ลือแต่กีตาร์
เขาบอกว่าเขาไปดูเห็นคลิป ว่า การหมักเนื้อด้วยเบียร์ จริงหรือเปล่าไปดู เดี๋ยวไปทำกันเลย
นี่
นี่ครับเทจริงนะครับไม่ได้ใช้สแตนอะไรทั้งนั้น
โอ้ พอแล้ว
นี่ครับ
ตึงพูด
เราต้องหมักไว้ประมาณ
เออโทรศัพท์อะ
สิบห้านาทีครับหมักไว้ก่อนสิบห้านาที
ตัวที
ให้มัน
นั่นไงตัวที
อุ่นตัวก่อน
เอออะไรอะ
สิบห้านาทีเนาะ
เออไหนไหนไหน
เดี๋ยว จับเวลาเลยสิบห้านาที
เออโคตรเร็วเลย
อันนี้สิบแปด ห้านาที อันนี้สิบแปดห้านาทีแล้ว
เออ
และสิบแปดยี่สิบนาทีเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
อุ้ยเนื้ออะไรอะ
เอาเก็บไว้ก่อน
เนื้อเล่นอะ
หมัก เดี๋ยวรอชมนะครับ
เอา
มันบางๆเข้าง่ายอยู่
เอ๊ะข้าวยังไม่หุงเลย
อ๋อ
เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว มาเทน้ำ
เราตามมือว่า
เบียร์ออก มาเทน้ำ
อืม
เบียร์ออก อ่ะ นี่ครับ เนื้อมันจะนุ่มๆ ปรุงเครื่องก่อน
ใส่นั่นใส่มาน่ะใส่มาน่ะ ลูกนี่ตอนนี้ สงสารแกมาติดหนี้แก ไม่มีใครจะใช้หนี้แก
รถดูนะครับรถ
ง่ายเอาได้
ต่อไปก็ แป้งทอดกรอบเนี่ย แป้งทอดกรอบ โอ้ เอียงจนหกเลย แล้วก็ราดลงไปเลย
เออ
คลุก
นี่นี่ต้องทอดดูไหม ต้องทอดด้วยไหม เอาทอดแล้วต้องกินให้ด้วย
ฮะ
โอ้โห ไปจะจบคลิปก็
เดี๋ยว
ขั้นตอนเยอะหน่อย
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เราจะได้ไปทอดนะครับ แล้วเราจะได้ไปทอดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หมักเครื่องเสร็จแล้ว กล้องมองไม่เห็น ครับ เครื่องเสร็จแล้ว กับเนื้อ เดี๋ยวเราจะพาไปทอดกันครับ
มีข้อดีป่ะ
ไม่ได้ทอด
เฮ้ยล้อกันสิ
ตอนนี้ท่านผู้ชมรอชิมเยอะครับ เดี๋ยวรอ
อะไร เอาไป
ตอนเสร็จนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะอร่อยหรือเปล่า ตอนนี้เราตั้งกระทะแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวไฟมันร้อนก่อน เพิ่มกำลังไฟก่อน เราจะทอดกับเตาแก๊สนี่แหละ เร็วสุด เดี๋ยวรอให้น้ำมันมันเดือดก่อนนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมรอชิมเยอะครับข้างนอก ครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ โอเคยัง
เดี๋ยวละกดแล้ว
อ่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาเราต้อง ทอดแล้ว มองเห็นบ่
เห็นอยู่
อันนี้เราจะใส่ทีเดียวเลยเนอะ ใส่ทีเดียวเลยครับ
มีกลิ่นเบียร์ออกมาด้วย
เพราะว่าเนื้อเรา ไม่ได้เยอะครับสิบชิ้นได้นับได้
ทดลองทดลอง
โอเค ต้องคนก่อน มันติดกระทะ ไม่ให้ ตาย ลดไฟก่อนไฟแรงไป เวลาทอดนี่เราต้องลดไฟนะครับอย่าให้ไฟมันแรงเกินนะครับงั้น
พอละมั้งจะคนอะไรก็ได้ก็เรียกขนาดนั้น
งั้นเนื้อมันจะไหม้ เดี๋ยวให้เนื้อสุกนี่เราจะโรยกระเทียม
ว่าขันน้ำกูตกแน่นอนเลย ว่าแล้วเชียว
เรียบร้อย น้ำ
ไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละทำเอง
ตก ตกไปได้ไงเนี่ย ได้ เราต้องใส่หมดนะครับ แป้ง ได้ครับ นี่ไฟ ไฟมัน ร้อนไม่ทั่วกระทะครับ มันจะไม่ค่อยสวยครับ ไฟมันร้อนไม่ทั่วกระทะครับพอจะได้ พอที่
อืมทำไมมันหยุด
นะครับเดี๋ยวดูครับ ตอนนี้เนื้อมันเริ่มแดงครับ เออเนื้อมันเริ่มแดงแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะโรยกระเทียมข้างบน เรา ตอนนี้เราก็ใส่กระเทียมลงไปแล้วครับ เออเนื้อมันแดงแล้วเดี๋ยวเราจะลดไฟก่อน
อืม
เราให้กระเทียมมัน นี่แป๊บเดียว
ไม่กรอบแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้นะ
อ่ะ
มันต้องเป็นแบบไอแบบตะข่ายนะ
อืม ทีนี้เราแบบ ว้าว เนื้อแดงมากเลย ดูว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า เรามาติดตามชมกันเลยครับเดี๋ยวเราปิดแก๊สก่อนเดี๋ยวมันไหม้ นี่ครับ แดงไหมครับแดงไหม ตักกระเทียมก่อน นี่ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไป
หมูกระเทียมหมักเบียร์
หมูกระเทียมหมักเบียร์ครับ
อ่ะไงต่อ
เดี๋ยว เราไป อ่ะมาชมมาเลยครับอ่ะผู้ชิมครับ
โอ้ย หยิบจริงๆเลยเอาอีกชิมไหมเดี๋ยวจะถ่ายให้
ให้คนทำชิมนะมันเป็นยังไง
เออ
อ่ะ อ่ะไปดูผู้คนชิมครับไปเป็นไง เป็นไงครับ รสชาติเป็น
มันก็ มันต่างจากหมูทอดนิดหน่อย มันได้กลิ่นเบียร์
นุ่มไหมเนื้อมันนุ่ม
อืมนุ่มอยู่แล้วมันก็เคี้ยวไป มันก็ได้กลิ่นเบียร์ โอเค
โอเคเดี๋ยวไปต้องไปดูท่านผู้ชมข้างนอก ท่านผู้ชิมว่าไงท่านผู้ชิม เอ้าท่านผู้ชิมหาย เอาท่านผู้ชิมชิมไหม
ชิม
กล้าชิมไหม
อ่า
เอา
มีน้ำจิ้มไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่มีแต่ในตรงนี้กินดูกินดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บจะพักกินนะ
เฮ้ย
อ่ะ
อ่าอ่าใครด้วยกินด้วยบักแบก
เอาชิม
เออ
ชิมดู
เนี่ยอร่อยไหม ถ้าอร่อยนี่จะกินต่อ อร่อยไหม เผ็ดแล้ว
เนื้อนิ่มไหม
เผ็ด
กรอบนอกนุ่มใน
มันได้กลิ่นเบียร์ใช่ไหม
ไม่เล่นหนัง
โอเคไหมโอเคทำให้
ดีไหมโอเคไหมยังไงเยี่ยมเลย
ปูล่ะ
ผู้ชิมไหม เอ้า ท่านผู้ชิมเร็วๆ
ไปจะจับต้มถั่ว
ท่านผู้ชิมเอาท่านผู้ชิมอีกคนมาแล้ว
โอ้ตายแล้วไม่เก่งจัง
เอา
เปิดไฟ
งั้นลองกินดูก็ได้
เปิดเลย
เอา
นี่ฟู อืม หอม
กรอบนอกไหม
อืมหอม
นุ่มไหมเนื้อมันนุ่ม
นุ่ม มีรสชาติ
ท่านผู้ชิมบอกว่าโอเคเลย
มีรสชาติของความกลมกล่อม
กลมกลมมาเยอะ
ก็มีกลิ่นกระเทียม
ไม่ได้ทุกกว่า
ถ้ามีน้ำจิ้มด้วยแซ่บเลย
เข้ากันเลย
เอ้ย
ข้าวร้อน
ข้าวร้อนๆด้วย
เอ้ยนี่อะไรวะ
ข้าวร้อนเข้ากันเลย
อ้าว
เมนูนี้
ตอนนี้ก็ ไม่ได้
อ๋อ
เราไม่ได้ชิมคนเดียวตอนนี้ก็สี่ห้าปากแล้วชิมครับ โอเคแล้วครับตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาติดตามชมคลิปต่อไปกันแล้วกันคลิปนี้ก็คือว่าผ่านแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหนึ่งซาวเอ็นเตอร์แดงรถแต่งซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับฟูว่าไงชิมยังลูกกินเนี่ย
กินแล้วเมื่อกี้
เยี่ยมเลยใช่ไหม เยี่ยมของฟูบอกเยี่ยมอ่ะลาก่อนครับเดี๋ยวมาชมคลิปต่อไปทีหลังกันแล้วกัน สวัสดีครับ